จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่บ้านกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมากลเอาเบี้ยยูคาเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันพฤหัสบดีเนาะค่ะเนาะ วันที่16แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเด็กน้อยก็ได้เปิดเทอมแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เป็นจังไดเนาะค่ะบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกบ่เนาะค่ะ อันอยู่อันบ้านโพอยู่ทางอันโพนพิสัยพี่กะลิ้นเนาะจ้าเนาะมื้อเช้าแม่บ้านก็ว่าจะพึ่งตกเด้อให้กล้ายาวจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ อีกอาทิตย์หนึงก็สิมัดม่นอยู่ค่ะฝนมาวันนี้ก็สิแม่นได้ดำอยู่พ่อแม่พี่น้องไปจ้าแม่บ้านสิพาไปกลนเบี้ยอยู่ค่าเนาะค่ะเนาะอยู่ค่าอยู่หน้าตะของนี่ล่ะค่ะ อันในเพิ่นโลนแล้วก็ เฮากีมใส่ถุงดำ ซ้ำไว้ให้ติดแล้วเฮาจะค่อยไปลงนะคะเนาะ เพราะว่า อันเคยจีมไปซ้ำแล้วก็ไปปลูกก็ได้ขายแล้วพ่อแม่พี่น้องได้ผลผลิตแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากระเทิงซื้อเทิงจีมเอาไปปลูกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องลดต้นทุนซอยกันไปหน้อยหนึงเนาะค่ะเนาะไปจ้าแม่บ้านสิพาไป ขุดเอาเด้อค่ะแม่บ้านก็เอาเสียมมาแล้วจ้านี่ ในเพิ่นโลนเนาะค่ะเนาะในเพิ่นโลนลง โอ้ยเดือนนี้ก็เป็นสิ บ่ค่ะกำลังงามๆพ่อแม่พี่น้อง โอ้ได้หลายแล้วพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยหนาคือต้น หนาคือเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นมาจ้ะแม่บ้านได้หลายเบี้ยอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้หลายเบี้ยอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่สิเอาไปซ้ำแซนถุงดำไว้ก่อนเนาะค่ะ ซ้ำที่ถุงดำให้เพิ่นนั่น เพิ่นติดก้อนค่อยไปลงดินเนาะค่ะเนาะ จ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากับกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเด้อค่ะเด้อคลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก็เด้อค่ะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนนะคะเด้อ เบิ่งมือแม่บ้านมื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวมาสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีจ้า